I will miss you.
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับ Malihom CA แคลิฟอร์เนียกันอีกแล้วนะคะ
ทำอะไร ทำอะไรปีปี
วันนี้ค่ะทุกคนแฟนออกไปข้างนอกนะคะ
ปีปีเหรอ
ไปเจอลูกชายนะ ก็แมวไม่อยู่หนูร่าเริง แต่ว่าเราก็มาทำกิจวัตรประจำวันก่อนกันก่อนนะคะ คือทำความสะอาดบ้านค่ะ ตามแบบฉบับของแม่บ้านอเมริกานะคะ ก็ดูดฝุ่นแล้วก็ถูบ้านทำความสะอาดนะคะ ทุกคนก่อนที่จะทำอะไรนะคะ แล้วก็หลังจากนี้เดี๋ยวเรามาปาร์ตี้อาหารเหม็นกันค่ะ เดี๋ยวมาคอยดูนะคะว่าแม่บ้านอเมริกานะคะจะทำอาหารอะไร กินกลางวันนะคะ ในช่วงที่สามีไม่อยู่วันนี้กินคนเดียวนะคะ เลยสามารถทำอาหารเหม็นได้นะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวขอตัวทำความสะอาดก่อนนะ แล้วก็มาดูกันว่าวันนี้เราจะทำอะไรกินที่กลิ่นเหม็นมากๆนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
โอ้ยทุกคนอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ ก็ เหลือถูบ้านยังไม่ได้ถูเลยเราร้อนเลยไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาถูนะ แต่ตอนนี้หิวแล้วอะอ่า ขอทำกับข้าวอาหารกลางวันกินก่อนนะคะทุกคน วันนี้สามีไม่อยู่นะคะ มื้อกลางวันเรากินคนเดียวนะ ก็ กะว่าเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะออกไป relax ข้างนอกไป ตากเดิน อ่าช้อปปิ้งชิลๆนะคะ ตากแอร์ แล้วก็วันนี้เราจะทำสตอ เรามีสตอเก็บแช่แข็งไว้นะคะ สามีไม่อยู่ค่ะ เพราะปกตินี่คือของเหม็นนี่ทำในบ้านไม่ค่อยได้ เดี๋ยวเราจะฉีดสเปรย์ก่อนที่เขาจะมานะคะ เดี๋ยวมาดูซิว่าเราทำผัดสตอยังไง นี่ค่ะ อาหารกลางวันเราเนาะแฟนไม่อยู่กินของเหม็นกันอ่าอันนี้สตอนะคะสตอแช่แข็งแล้วก็เราล้างแล้วนะคะ ให้มันหายแช่แข็งก็แช่น้ำนะคะ แล้วก็กุ้งทำสตอกุ้งสดนะคะในกุ้งนี่ ผักที่เรามีในตู้เย็นนะคะ หอมแล้วก็เครื่องพริกแล้วก็กระเทียมเนาะก็ไม่ได้โขลกนะคะ สับๆพริกเราใส่นิดหน่อยเพราะว่าเราแสบท้องกินเผ็ดมากไม่ได้ อันนี้อ่าไม่มีกะเพรานะคะ แต่ว่ามีใบโหระพาค่ะ แล้วก็อันนี้อ่าได้มาจากไทยนะคะ เหลือนิดหน่อยนะคะ จะเป็นอ่ากุ้งกะปิหวานนะคะ ทุกคนอร่อยมากเลยเราชอบมากมันไม่เค็มนะคะ แล้วก็อ่าซอสฝาเขียวแล้วก็ซอสอ่าหอยนางรมนะคะ มีแค่นี้ก็อร่อยได้นะคะ เดี๋ยวไปผัดกันค่ะ
ต่อค่ะ ลืม ว่าใส่เยอะไม่ได้ น้ำตาลนิดหน่อย นิดหน่อย ลงใส่ ท้ายนะคะโหระพา มีก็เลยอยากใส่จริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้
เราน่าจะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไปกินข้างนอกกันค่ะ
นี่ สตอผัดกุ้ง อยู่เมืองนอกต่างแดนอเมริกา ก็กินได้นะคะ ใส่หมดเลยดีกว่า
เท้าต้องฉีดหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับ Malihom CA แคลิฟอร์เนียนะคะ วันนี้ แม่บ้านอเมริกาแม่บ้านต่างแดนนะคะทำอะไรกิน นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เมนู อยู่ต่างแดนก็กินได้นะคะ นี่อะไรทุกคน สตอสตอผัดกุ้งค่ะ แล้วก็ใส่ ของเหม็นนะคะกะปิด้วย <laughs> กะปิผัดกุ้งนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวมาชิมกันนะคะ ว่าอร่อยไหมหน้าตาน่าทานมากเลย แต่ว่าทำเสร็จแล้วกลิ่นมันเหม็นมากเลยค่ะ ข้างในต้องฉีดสเปรย์นะคะ วันนี้แฟนไม่อยู่นะคะ เดี๋ยวเรารีบกินแล้ว เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันนะคะ วันนี้มาเลยทำคอนเทนต์ หนึ่งวัน <laughs> กับอาหารกลางวันที่สามีไม่อยู่นะคะ กินของเหม็นนะคะ ปกติสามีอยู่นี่ก็จะ เกรงใจเขานิดนึงนะ เพราะว่ากลิ่นมันแรงมากค่ะทุกคน แต่ไม่รู้ว่าสเปรย์จะเอาอยู่ไหมคะ เขากลับมาแล้วอาจจะได้กลิ่นเหม็นก็ได้ ก็ยังไงเดี๋ยวมากินกันค่ะ เดี๋ยวขอชิมก่อนนะ แต่ก่อนชิมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับ Malihom ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะ ชิมสิ ได้เยอะเหมือนกันนะคะ เราใส่โหระพานะ ปกติเขาก็ไม่ใส่โหระพาเนาะบ้านเรา แต่ว่าโหระพาเราเหลือค่ะ เราเลยใส่ ชิมนะคะ กุ้งตัวใหญ่มากเลย อืม อร่อย อืม อร่อยมาก ไม่ได้กินนานแล้ว ปกติอยู่ไทยก็ไม่ค่อยได้กินหรอกสตอ อันนี้ซื้อมาที่อ่า ตลาดจีนเหมือนเดิมค่ะ เก้าสิบเก้า แรงนะคะ ตรงช่องอาหารแช่แข็งนะคะทุกคน สามเหรียญกว่าๆเอง ไม่แพง ได้มาแพ็คหนึ่ง ก็ทำได้เท่านี้ค่ะ จานหนึ่ง จานหนึ่งกินได้คนหนึ่งแหละค่ะ หรือไม่ก็กินสองคนแบ่งนะคะ ก็คือใส่กับเยอะๆ ใส่ผักเยอะๆค่ะ ก็สามเหรียญกว่าก็ไม่แพงนะสำหรับสตอ import เมืองไทยนะ อันนี้กุ้งนะคะทุกคน อืม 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 อร่อยมาก แล้วกะปิที่เราใส่เป็นกะปิหวานนะ ไม่ใช่แบบกะปิเค็มอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีแบบกุ้งเคย แล้วก็ออกไม่เค็มมาก เอามากินทำน้ำพริกกะปิ เอามาทำอะไรต่างๆ เมนูต่างๆ อร่อยมาก ทำแบบน้ำพริกกะปิ ทำน้ำพริกน้ำจิ้ม อ่า สำหรับ อ่า กินกับมะม่วงอะไรประมาณเนี้ย น้ำปลาหวานเนาะ แล้วก็เอามาผัดอะไรอะ รสไม่เค็ม ไม่เค็มมากค่ะ เค็มแบบกลมกล่อม แล้วก็มันออกหวาน ก็ใส่น้ำตาลนิดหน่อย อร่อยมากเลย ทุกคนลองไปหาดูนะคะ อันนี้เราไปใต้มาเราได้กะปิหวาน แล้วก็ ปุกอย่างใหญ่เลยกระปุกแค่ร้อยเดียวทุกคน ถูกมากเลย น่าเอามาขายที่นี่มากเลยอะ <laughs> อืม อร่อย เดี๋ยวรีบกินแล้วเดี๋ยวไป ภารกิจข้างนอกกับ Malihom ต่อนะคะ เดี๋ยวขอกินก่อนนะ กินก่อน เอาละทุกคนหลังจากกินข้าวอิ่มแล้วเดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งกันค่ะ สามี จริงๆแล้วสามีมาแล้วเนี่ย เพราะว่าเขากลับมาเร็ว แต่ว่าเราไปปฏิบัติภารกิจกัน แต่กลิ่นแรงมากทุกคน สตอแรงมาก ฉีดสเปรย์แบบ อ่า แบบแบบฆ่าคิวแบคทีเรียมันยังเอาไม่อยู่อะทุกคน กลิ่นแรงมาก ขอบอกค่ะ ใครที่จะผัดสตอในบ้านนะคะ ไม่แนะนำค่ะ ไม่แนะนำมันเหม็นจริงๆ ต้องเปิดประตูหน้าต่างให้ลมโกรกพัดออกนะ ถึงจะออกนะทุกคน ขนาดเรา อ่า ตอนที่เราผัดเราก็เปิดไอ้เครื่อง เครื่องอ่าอากาศนะคะ ที่มันอ่าเครื่องอากาศอ่ะเออ ให้มันเป่าออกมันก็ยังไม่ไม่ไม่ช่วยอะไรเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปต่อกันค่ะเดี๋ยวจะพาไปช้อปปิ้งนะคะทุกคนก็ไปหาซื้อของแถวบ้านค่ะ ของอ่าเล็กๆน้อยๆดูหาดูของกัน แล้วก็ไปตากแอร์กันค่ะเพราะว่าหน้าร้อนคนมันร้อนมากเลยอะวันนี้ สามสิบเอ็ด องศานะ ดีดีละที่เราออกไปตากแอร์ค่ะทุกคนว่ามันร้อนมากๆ สามสิบเอ็ด องศา เมืองไทยเท่าไหร่แล้วคะทุกคน เดี๋ยวไปตากแอร์ดูของถูกกันเนาะ หนึ่งวันที่สามีไม่อยู่ <laughs> กินของเหม็นแล้วก็ไปเดินช็อปกันนะคะ ยังไงไปกับ Malihom นะคะ ไปกันค่ะ ไม่ไกลหรอกไปแถวบ้านนะ มาที่นี่นะ หาที่จอดเดี๋ยวเราจะเข้าไปเดินที่ Ross กันค่ะ ดูของถูกแล้วก็ตากแอร์เย็นๆนะคะ
มาช้อปปิ้งดูของถูกกันค่ะทุกคน โซนนี้ก็จะเป็นโซนรองเท้านะคะ ซึ่งราคาไม่แพงเลยที่ Ross นะคะ เป็นร้านประจำของเราที่แวะเวียนเข้ามาเป็นประจำเพราะว่าราคาไม่แพงเลยค่ะทุกคน แล้วก็เข้ามาแล้วเสียงเพลงมันดังมากเลยนะคะ เราก็เลยต้องปิดเสียงนะคะ ถ้างั้นโดน copyright แน่ๆเลย ยังไงเดี๋ยวไปช้อปปิ้งดูของถูกๆกันนะคะ เราเห็นรองเท้าสีทองไม่ได้เลยค่ะ สีโปรดของเรานะคะ ก็เลยจับมาลองดูมันเป็นคล้ายๆอ่าบูทอ่าทรงคาวบอยนะคะทุกคนใส่ก็สวยดีนะ แต่ว่า เราไม่รู้ว่าซื้อไปแล้วเราจะใส่ไป เนื่องในโอกาสอะไรนะคะ เราก็ไม่ได้ไปสังสรรค์ปาร์ตี้แนวคาวบอยบ่อยๆนะคะ ก็เลยเออลองดูแล้วก็ ไม่ได้ซื้อค่ะทุกคน ของที่นี่ราคาไม่แพงเลยค่ะ นี่ดูราคารองเท้าคู่นี้นะคะ ประมาณ ห้าสิบ เหรียญนะคะทุกคน ก็ร้านสาขา Ross ที่นี่ก็ไม่ไกลบ้านเรามากค่ะ ก็เป็นร้านประจำแล้วก็เรามาบ่อยๆเลย เพราะว่าไม่ไกลบ้านมาสะดวกนะคะทุกคน
ตอนนี้ภารกิจก็สำเร็จแล้วนะคะช้อปปิ้งที่ Ross นะคะ ก็ได้ของเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวกลับบ้านแล้วนะคะ แฟนน่าจะถึงบ้านแล้วแหละยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Malihom CA แคลิฟอร์เนียด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ